สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกับผมวงศกรทองเพชรกันอีกครั้งนะครับคุณผู้ชมครับเนื่องจากสถานการณ์น้ำท่วมนะครับที่เกิดขึ้นอยู่ณปัจจุบันครับทำให้ประชาชนนะครับมีการที่ดำรงชีวิตแล้วก็ดำเนินชีวิตนะครับที่ประสบกับความแสนจะยากลำบากครับ นอกจากนั้นนะครับยังมีความเครียดความสิ้นหวังความวิตกกังวลเกิดขึ้นครับจากการที่ประสบปัญหาเองโดยตรงและจากการที่เสพสื่อต่างๆมากมายที่ประโคมข่าวกันไม่เว้นแต่ละวันเลยละครับ วันนี้ครับผมจึงมีวิธีการคลายความเครียดสะสมและรู้ทันปัญหาน้ำท่วมกันมาฝากจากดร.จิตรา ดุษฎีเมธาประธานศูนย์พัฒนาความสุขมนุษย์มสวมาฝากกันละครับ
ทำให้การขับเคลื่อนให้เขาขยับเขยื้อนกายแล้วก็คิดคู่กับความคิดในขณะที่ร่างกายผ่อนคลายร่างกายดีขึ้นเนี่ยว่าชีวิตเขาจะสู้ได้เขาสามารถที่จะมีชีวิตต่อไปได้แล้วจนที่สุดเนี่ยพอร่างกายมันเริ่ม รวมศูนย์กันได้อย่างเป็นระบบเนี่ย พลังอะค่ะที่มันมีศักยภาพเป็นทุนอยู่แล้วมันก็จะกลับคืนมาได้นะคะหรือตบท้ายของที่ท้องฟ้าจำลองที่เราทำเนี่ยก็คือหัวเราะบำบัดเพราะฉะนั้นภายใต้การหัวเราะเหมือนกับถ้ามีปัญหาได้ภาษาไทยบอกสวยอะหัวเราะให้กับปัญหาพอเขามีปัญหาแล้วเขาหัวเราะขึ้นมาได้เนี่ยมันเหมือนกับมันจะทำให้เขาเบาอะค่ะแล้วเขาจะเริ่มเห็นหนทางของการแก้ไขปัญหาหรือมองทิศทางในการก้าวไปข้างหน้าได้ละนี่คือภาพรวมที่เราจะทำคือถ้าเกิดว่า มัวแต่นั่งพูดมัวแต่นั่งปลอบใจเขาจะเป็นฝ่ายรับแต่ทำยังไงให้เขาเริ่มรู้สึกว่าเขาเป็นฝ่ายรุกหรือว่าภาษาที่เราจะใช้กันบอกว่าทำยังไงให้เขาเกิดอาการของ DIY do it yourself ได้ว่าตัวเขาเองนี่แหละที่จะเป็นคนเริ่มชีวิตใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งถ้าเขาเริ่มทำให้ตัวเองมีจุดยืนนะคะเริ่มทำให้ตัวเองมีพลังชีวิตเพราะฉะนั้นแล้วถ้ายิ่งคนที่เป็นเสาหลักของบ้านด้วยคนพวกนี้จะเครียดมากกว่าคนอื่นมากเพราะเขารู้สึกว่าไม่เหลืออะไรเขาจะทำยังไงเขาต้องดูแลคนกี่คนซึ่งถ้าคนพวกนี้ล้มปุ๊บเนี่ยทางบ้านล้มหมดหรือมันจะมีอาการที่จะไปมากกว่านั้นก็คืออาจจะทำร้ายชีวิตตัวเองทำร้ายชีวิตคนในครอบครัวคนกลุ่มนี้ถ้าเขาได้ฟื้นขวัญเขาขึ้นมาและได้มีพลังกลับขึ้นมาได้เขาสามารถที่จะต่อยอดหรือว่าดูแลชีวิตอีกหลายชีวิตเนี้ยได้อย่างมั่นคงขึ้น
เมื่อสักครู่อาจารย์บอกว่า วิธีบำบัดก็คือให้ใช้ร่างกายมีการขยับร่างกายอาจารย์ลองสาธิตสักนิดหนึ่งนะครับว่าประมาณไหนบ้าง
ใช่ค่ะ ได้ค่ะมันมีเทคนิคหลายเทคนิคเลยนะคะเอาเป็นว่าเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปตัดต่อเนาะ เทคนิคที่เราจะเห็นอาการง่ายๆเลยเวลาคนมีปัญหาเวลาคนเครียดเวลาคนแย่เนี่ยสิ่งที่ระบบร่างกายมันจะแปรปรวนหรือว่ามันเริ่มทำงานเกิดขึ้นนะคะในท่าทีออกมาก็คือเรื่องของการถอนหายใจเราจะเห็นการถอนหายใจของบุคคลคือพอมีปัญหาปุ๊บหลายคนหนักอกหนักใจก็จะมีอาการเหมือนกับเก็บลมหายใจไว้ก็คือ ปิดเม้มปากเครียดที่เราบอกตึงเครียดเพราะคอยหายใจแบบ นะคะหรือถอนหายใจออกมาแบบ ช่วงอย่างเงี้ยคนประสบภัยเขานั่งปุ๊บตาเขาเราจะเห็นเลยตาเขาจะตก นะท้องเขาจะย่นแล้วก็ สักพักสักพักเขาจะถอนหายใจตลอดเพราะฉะนั้นถ้าเราเล่นกับร่างกายแบบเดิมให้เขาถอนหายใจออกมาแต่เป็นการทำแบบรู้ตัวที่เราเรียกว่าทำยังไงให้เกิดสติให้เขาทำแบบรู้ตัวเลยคือต้องสลายความเครียดก่อนอยู่ๆให้ไปนั่งสมาธิมันทำไม่ได้อะมันเตลิดเพราะฉะนั้นให้เขาทำแบบรู้ตัวคือถอนออกมาดังๆแล้วรู้ว่าเขาถอนอยู่ก็คือ เฮ้ย ให้ทำออกมาเต็มที่ทำสัก 2-3 ครั้งเนี่ยเขาจะเริ่มมีสติแล้วว่าเออใช่ใช่ถ้าฉันเครียดฉันทำแบบนี้พอทำแบบนี้เขารู้สึกยังไงบ้างเขาบอกเขาผ่อนแต่การผ่อนของเขาคือหลังจากหายใจปุ๊บ มันจะเกิดอาการความทุกข์กลับขึ้นมาอีกนั่นอีกเพราะฉะนั้นเราเปลี่ยนลมหายใจได้ไหมจาก เฮ้อ จากอกที่มันตกนะคะตาที่มันลงข้างล่างเนี่ยเราเริ่มเปลี่ยนใช้คำว่าเฮ้อเนี่ยให้ใช้เป็นคำว่าฮู้ แล้วก็เริ่มให้เขาเหมือนกับผิวปากหรือปล่อยเป่าลมออกจากปากเบาๆเป็น ฮู้ คือเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาต้องหายใจออกเนี่ยเพราะว่ามันหนักอกหนักใจเขาเฮ้อเสร็จแล้วเนี่ยเขาช่วยได้ไหมที่จะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นเป็น ฮู้ ฮู้ ตาเริ่ม นะคะมองขึ้นข้างบนได้จากฮู้เนี่ยเริ่มให้เขาเป็นห้า ห้า ตาเขาจะเหวี่ยงไปตรงไหนก่อนก็ได้ตอนนี้ตอนช่วงแรกก็ ยาวๆได้ก็คือการหายใจออกเหมือนกันแต่แค่เราฟังเสียงเนี่ยเราก็จะรู้แล้วว่ามันเปลี่ยนไปนะคะหลังจากนั้นที่เขาเริ่มใช้เรียนรู้กับเสียงได้เราก็จะมีท่าของการฝึก อย่างคำว่าเฮ้อเนี่ยคือตัวมันจะสถิตอะค่ะเมื่อมันไม่ขยับเขยื้อนตัวมันก็จะเป็นแค่ เฮ้อพอเรารวบตรงนี้ได้เนี่ยเราก็จะมีการให้เขาปลุกเซลล์ร่างกายมีการตบร่างกายมีการขยายร่างกายขับเคลื่อนแล้วก็เริ่มพูดได้ อย่างทำท่าเสร็จเนี่ยเราก็จะมีให้เขาทำท่าขึ้นมานะคะเพื่อให้เริ่มรู้สึกมีพลังชีวิตขึ้นโดยการออกเสียงฮู้สู้อะไรอย่างเงี้ยให้เขามีเสียงแล้วตรงนี้เมื่อเขาเปล่งปากเปล่งเสียงได้ยังมีพลังชีวิตเขากลับคืนมาเพราะฉะนั้นหลายคนพอได้ทำแบบนี้ค่ะการขับเคลื่อนในหลายๆเทคนิคนะ การรักร่างกายตัวเองการปลุกพลังชีวิตตัวเองขึ้นมาเขาก็จะเริ่มรู้สึกว่าชีวิตมันเริ่มต้นใหม่ได้เขามีความหวังมีกำลังใจซึ่งถ้าถามว่าตอนนี้เรากำลังคิดว่าเราจะทำส่วนไหนต่อไหมคือ ได้ติดต่อค่ะไปทางหลายหน่วยงานเหมือนกันว่าที่ไหนที่อยากจะให้เราไปทำก็เพราะตรงนี้ก็มองว่าเป็นจิตอาสาคือไม่ได้บังคับว่า กรรมการต้องไปนิสิตต้องไปแต่คิดว่าถ้าใครที่อยากจะรู้แล้วเราก็เรียนด้านนี้มาเนี่ย ถ้าอยากจะให้เราไปทำที่ไหนอะค่ะก็ไปอย่างเช่น ของไทยทีวีสีช่อง 3ก็ได้คุยว่าอยากจะทำสกู๊ปเล็กๆแบบนี้ค่ะกับทางศูนย์ไหนสักศูนย์หนึ่งก็เลยกำลังจะนึกอยู่เหมือนกันว่าจะไปที่ศูนย์ราชมัง คลากีฬาสถานนะคะจะไปที่ศูนย์ราชมังคลาแล้วก็ ต้องไปดูก่อนว่าเขายังคนเยอะอยู่ไหมเพราะณตอนนี้ก็ยังมีที่บางแคที่เพิ่งโดนไปเพชรเกษมสดๆเนี่ยว่าภาวะที่คนมันแตกตื่นหรือว่าตกใจเนี่ยเขาจะทำยังไงได้นะคะกับคนที่แถวเส้นทางเมืองเอกเอยหรือว่าเส้นอยุธยาเส้นอะไรต่างๆค่ะก็กำลังอยู่ในส่วนที่เราจะมองแล้วก็จริงๆถ้าไปตามศูนย์นี้เรามองว่า คงทำอะไรได้ไม่ครบทุกศูนย์เพราะฉะนั้นแนวของโครงการศูนย์พัฒนาความสุขมนุษย์เลยในส่วนที่เราได้รับเงินจากสำนักงบประมาณแผ่นดินนะคะเราก็จะเอาเงินส่วนหนึ่งมาเพื่อทำซีดีนะคะก็อาจจะได้สัก100 แผ่น200 แผ่นแต่ในส่วนนี้เนี่ยเราจะลงไปที่ส่วนที่เราดูแลรับผิดชอบในพื้นที่โดยตรงที่ของมหาวิทยาลัยเป็น1มหาลัย1จังหวัดนะคะที่องครักษ์กับที่สระแก้วคืออย่างน้อยเนี่ยซีดีชุดนี้นะคะ จะได้เรียนรู้วิธีการที่จะดูแลตัวเองเมื่อเกิดภาวะอะไรก็ตามนะจะเป็น อุทกภัยแบบใหม่หรืออะไรต่างๆซึ่งทำให้ภาวะขวัญเข้าผวาเนี่ยแล้วก็เรียนรู้การช่วยเหลือตัวเองเบื้องต้นนะคะสั้นๆง่ายๆเขาก็แบบที่เราสาธิตกันเนี่ยก็จะทำให้ประชาชนเองมีวิธีการที่จะดูแลจิตใจตัวเองแล้วก็ประคองตัวเองไปในที่สุดได้
ครับแล้วอย่างนี้ครับอาจารย์คือศูนย์พักพิงเนี่ยมันเยอะมากครับทีนี้ถ้าสมมติว่าศูนย์ไหนเนี่ยอยากต้องการอยากจะให้ทางอาจารย์เนี่ยไปช่วยบำบัดเนี่ยจะติดต่อยังไงครับอาจารย์
คือในด้านของศูนย์ค่ะถ้าจะติดต่อเข้ามาก็สามารถโทรเข้ามาโดยตรงอะค่ะที่ศูนย์ได้เพราะว่าณตอนนี้ที่เราทำอยู่ก็เป็นในเชิงของการอาสาแล้วก็ยินดีนะคะก็สามารถโทรเข้ามาที่เบอร์ 02-204-1000 อันนี้จะเป็นเบอร์ตรงเลยนะคะของศูนย์ 02-204-1000 สามารถโทรเข้ามาได้อะค่ะ
ครับ
นะคะ
ฝากถึงผู้ประสบภัย ให้กำลังใจ
ค่ะ สิ่งที่อยากจะฝากถึงผู้ประสบภัยต้องบอกว่าเริ่มต้นเนี่ยถ้าจะบอกว่าชีวิตอะค่ะณตอนนี้มันไม่ใช่เราคนเดียวที่เกิดเหตุตัวนั้นเองก็เป็นผู้ประสบภัยคือถ้าเรามองย้อนอดีตว่าทำไมหรือว่าเราพูดตลอดว่าทำไมต้องเกิดขึ้นกับเราทำไมถึงไม่ป้องกันดีทำไมไม่บอกทำไมคือมันผ่านมาละตอนนี้เราใช้คำว่าทำไมอาจจะไม่ได้เกิดประโยชน์นะแต่ถ้าเกิดเรามองรอบข้างหรือเราไม่ได้มองอยู่ที่ตัวเองอย่างเดียวเราจะมองว่าเอ้ยไม่ใช่เราคนเดียวแล้วก็ยังมีใครหลายๆคนที่เขาร่วมชะตากรรมถ้าเราใช้คำว่าชะตากรรมอาจจะรู้สึกแย่นะตอนนี้อยากจะใช้คำว่าเราช่วยกันประคองไปเริ่มค่ะถ้าเป็นผู้ประสบภัยอยากจะให้ใช้คำว่าเราช่วยกันแม้ไม่ประสบภัยก็สามารถพูดกันได้ว่าเราช่วยกัน จะให้ช่วยอะไรไหมมีอะไรช่วยกันจะให้ฉันช่วยอะไรเราใช้คำพูดพวกนี้เป็นน้ำใจอะค่ะที่บอกว่ามีอะไรให้ช่วยบอกนะแม้เราเป็นผู้ประสบภัยเราก็ช่วยได้นะเอ้ยจะเอาไหมประสบการณ์จากการที่เราเนี่ยทำมาเป็นยังไงเราจะบอกให้นะคุณต้องรีบแพ็คของอันนี้ก่อนเลยนะมันช่วยให้แบ่งปันข้อมูลซึ่งกันและกันได้ถ้าเราช่วยกันได้อย่ามองว่าเราเป็นผู้แพ้หรือว่าเป็นผู้รอคอยความหวังแต่เราสามารถที่จะแลกเปลี่ยนความรู้ได้เพื่อให้คนที่เขายังอยู่ในภาวะลุ้นนะคะ ลุ้นไม่ลุ้นลุ้นไม่ลุ้นจะทำยังไงจะทำยังไงเขาจะได้เตรียมตัวได้เพราะฉะนั้นทุกๆชีวิตเมื่อมันเกิดขึ้นแม้ว่ามันจะมี สิ่งที่แย่ๆเกิดขึ้นแต่ภายใต้สิ่งแย่ๆนี้ถ้าเราได้เริ่มแบ่งปัน เขาเรียกว่าความผิดพลาดนะคะมาเริ่มเป็นสิ่งที่ให้คนอื่นที่เขาอาจจะไม่เคยรู้ได้เรียนรู้เนี่ยถือว่าประสบการณ์นี้เป็นประสบการณ์ที่สำคัญมากและสุดท้ายอยากจะมองว่าอยากจะให้มองในเรื่องของการประคองกันไปนะคะชีวิตยังคงมุ่งหน้าได้คือสำคัญเลยคือต้องมองว่าถ้าเรายังอยู่ได้และเราปลอดภัย ทุกอย่างดำเนินได้ ถ้าชีวิตไม่ปลอดภัยต่อให้ บ้านอยู่ครบหรืออะไรต่างๆนะคะ มันก็ทำอะไรไม่ได้ เช่นหลายคนที่ถูกไฟดูด หลายคนที่ ชีวิตไม่ปลอดภัยตอนนี้คือ สติแตกไปหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเรารู้ว่าชีวิตฉันปลอดภัยละ ฉันปลอดภัยละ ฉันยังอยู่ ฉันยังมือ ฉันยังมีแขน บ้านอย่างมากก็คือทำความสะอาด ทาสีใหม่ เสียเงิน ใช่ ต้องทำ แต่ที่ดินเราไม่หายค่ะ บ้านเรายังคงอยู่ค่ะ ทุกๆแรง เราก็สามารถที่จะฟื้นกลับขึ้นมาได้คำว่ากำลังใจหรือแม้คำว่าเราบอกว่าเราปลอดภัยทุกๆอย่างเมื่อมีมือมีแขนมีสมอง สิ่งต่างๆสามารถก้าวได้ มองอนาคตแล้วก็ช่วยกันประคองไปแล้วทุกๆอย่างค่ะ เราสามารถที่จะทำให้จิตใจเราแกร่งแล้วก็ดีขึ้นมาได้ค่ะ